นี่คือผลผลิตที่เห็นนะครับอย่างชัดเจน ถ้าลองสัมผัสดูนะครับกับผิวของต้นนะฮะจะรู้สึกว่ามีเราเอาเล็บจิกเข้าไปเนี่ยยังจะมีความที่สัมผัสได้ว่าเขามีความยืดหยุ่นนะครับมีความยืดหยุ่นที่ดีคือไม่แห้งกระด้างนั่นเองเปลือก นะครับสังเกตดูนะครับจะมีความยืดหยุ่น จิกเล็บจิกได้ไม่แข็งมาก นี่ครับ นี่คือน้ำยางทั้งนั้นนะครับไม่มีน้ำฝนอยู่ในนั้นนะครับผมลองแตะเข้าไปดูแล้ว คือยางทั้งนั้นเลย ทุกต้นนะครับคุณภาพเหมือนกันเลยนะครับ การดูแลที่นี่นะครับ ทางสวนของดร.กร สุขเกษมเนี่ย จะใช้โดรนนะครับ แล้วก็ RD2551 บินนะครับ พืชที่แซมในนี้ซึ่งอนาคตจะเป็นพืชหลักนะครับนั่นก็คือต้นสัก นะครับ จะสังเกตได้ว่าต้นสักมีคุณภาพ ที่ดีไปด้วยเลยนะครับได้อานิสงส์จากการฉีด RD2551 นะครับซึ่งฉีดแล้วก็ RD2551 ก็หล่นลงถึงพื้นดินนะครับ บ่งบอกได้เลยว่า สามารถที่จะทำให้ต้นสักนี่มีคุณภาพได้อย่างชัดเจนนะครับภาพรวมทั้งหมดนะครับภาพรวมทั้งหมดจะเห็นเลยว่าต้นยางพารานะมีคุณภาพที่ดีมากๆนะครับสังเกตจากใบที่มีสีเขียว อยู่ในขนาด3ระดับ3ระดับ4นะครับของมาตรฐานการตรวจสอบใบนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายขออนุญาตไปถ่ายแปลงใกล้ๆใกล้เคียงกันตรงข้ามกันเนี่ยฮะอยู่ประมาณแค่10 เมตร 20 เมตรเนี่ยแหละครับเพื่อจะเทียบเคียงให้ดูว่าแปลงที่ไม่ใช้ RD2551 เนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับ เดินข้ามมากันเลยครับ ขออนุญาตเข้ามาถ่ายทำอันนี้คือไม่ได้มาโจมตีอะไรเขานะครับแต่เพียงแค่ว่าอยากให้เห็นว่าถ้าดูแลด้วย RD2551 แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับสังเกตดูครับความแห้งกร้านความไม่สมบูรณ์ของต้น เปลือกนะครับดูเปลือกไม่มีความชุ่มชื้นนะครับ มีค่อนข้างที่จะหยาบแห้งนะครับแล้วก็ใบน้อยมากนะครับใบน้อยมากและสีใบนะครับสีใบ เดี๋ยวผมจะซูมให้ใกล้ๆเห็นสีใบมีความไม่สมบูรณ์นะครับก็คือสีใบเนี่ยไม่มีความเขียวอยู่ในระดับที่จะผลิต น้ำยางได้ดีนะครับ ดูนะครับสภาพของ สวนตรงข้ามแปลงตรงข้าม เนี่ยครับคือเจ้าของอาจจะไม่ได้ดูแลเท่าไหร่หรืออาจจะดูแลด้วยวิธีอื่นยังไงไม่แน่ใจแต่ไม่ได้ใช้ RD2551 ก็ผลก็ออกมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับจะเป็นอย่างนี้ และน้ำยางที่เขาได้น้อยมากๆนะครับติดก้นถ้วยเล็กๆนิดเดียวน้ำยางได้น้อยมากนะครับผลผลิตน้อย ก็ไปเป็นไปตามสภาพแหละครับเพราะว่าต้นใบกิ่งเขาไม่สมบูรณ์นะครับเขาก็ต้องสร้างผลงานคือยางเนี่ยได้น้ำยางเนี่ยได้น้อยก็เป็นเรื่องปกติครับจะสังเกตว่าจะค่อนข้างโทรมนะครับแต่ก็เหมือนกับเจ้าของอาจจะเข้ามาให้คนดูแลดูจากพื้นที่มีการเอารถเข้ามาวิ่งนะครับบ่าตรงนี้หญ้านี้ลาบไปเปรียบเทียบนะครับ ดูนะครับว่าผลงานเขาเป็นยังไงบ้างดูน้ำยางที่เขาได้ครับ น้อยมากครับ น้อยมากๆเลย ผมพาท่านผู้ชมมาติดตามงานนะครับกับการใช้ RD2551 สถานที่แห่งนี้นะครับเขาเรียกว่า ชำบอนนะครับเป็นอยู่บนเขานะครับอันนี้ก็อยู่ในเขตอำเภอพิชัยอุตรดิตถ์นะครับอย่างที่ได้เกริ่นมาสักครู่นี้เราพาท่านผู้ชมมา เยี่ยมชมมาศึกษาวิธีการนะครับดูแลต้นพืชด้วยการใช้ RD2551 แล้วก็เป็นที่นี่เราใช้ RD251 กับยางพาราแล้วก็มีสักด้วยที่ได้ยินเสียงอยู่มาเป็นนั่นก็คือการใช้โดรนนะครับโดรนบินโดรนนี้ก็ใช้ RD251 นะครับอย่างเดียวไม่มีสารอื่นเลย ต้นสักที่เห็นอยู่ในรอบตัวผมเนี่ยช่วงที่ผมมาดูแลเมื่อปลายปีที่แล้วก็ยังเล็กๆแทบมองไม่เห็นถ้าหญ้าขึ้นนะครับ ก็อายุเขาเนี่ยก็อยู่ประมาณตอนนี้ก็2ปีเศษๆนะครับ2ปียังไม่ถึง3ปีดีแต่ดูต้นสักนะครับที่เจริญเติบโตแบบนี้นะครับเนี่ยแทนไปเห็นนี่ถ้าเกิดว่าเราเอากล้องยกขึ้นไปบนเงยบนท้องฟ้าเนี่ยเราจะเห็นโดรนทำงานนะครับ โดรนทำงานที่เป็นละอองโปรยลงมานั้นก็คือน้ำกับ RD251 เท่านั้นไม่มีสารอื่นเลยนะครับด้วย อานุภาพศักยภาพของ RD251 ที่โปรยละอองลงมาแค่นี้นะครับสามารถทำให้พืชที่ได้รับแล้วเนี่ย สร้างภูมิคุ้มกันตัวเองนะครับสร้างเซลล์ตัวเองขึ้นมาได้อย่างมหัศจรรย์นะครับจะได้เห็นว่า สวนที่ไม่ได้ดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ยังสามารถได้ผลผลิตขนาดนี้ไม่ต่อเนื่องในที่นี้หมายถึงเราไม่ได้มาดูกันบ่อยๆแต่มีรอบการมาดูแลอยู่นะครับเป็นระยะนะครับไม่ได้มาทุกวันนะครับแต่จะเห็นผลผลิตเลยนะครับว่าที่เห็นอยู่นี่ก็คือสวนสัก และเดี๋ยวผมก็จะพาเดินเข้าไปอีกติดๆกันเนี่ยครับจะเป็นสวนยางนะครับ แปลงนี้ เป็นแปลงที่ 5นะครับ แปลงที่4ก็จะอยู่ทางนู้นแปลงที่3อยู่ทางนู้นนะครับ ที่ผมพามาถึงแปลงที่5เพราะว่าต้องการให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นว่า ต้นสักเนี่ยที่ได้รับอานิสงส์จากการพ่น RD2551 แล้วเนี่ยด้วยอายุเขาแค่นี้เนี่ยฮะแต่เขามีคุณภาพได้ขนาดนี้มีลำต้นที่สูงใหญ่นะครับ นี่ฮะ มีคุณภาพใบที่ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปชม ต้นยางพารานะครับในนี้กันว่าสวน1แปลง1แปลง2แล้วกับแปลงที่5มีความใกล้เคียงกันยังไงและแปลง4แปลง3เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ เมื่อสักครู่เราพาไปชมสักที่อยู่ติดกันเลยนะครับนี่ก็เป็นแปลงที่5สวนยางพาราท่านดร.กร สุขเกษม ก็จะเห็นว่าสภาพ ใบนะครับมีความเป็นพุ่มหนานะครับมีลำต้นที่ มีคุณภาพนะครับมีความชุ่มชื้นแต่สำหรับแปลงนี้ยังไม่ได้มีการกรีดนะครับเราก็เลยยังไม่เห็นในเรื่องของคุณภาพยางแต่ก็จะตามกรีดไล่ๆกันมานะครับจะมีการจัดการบริหารเรื่องการกรีดยางแต่เราอยากจะให้เห็นว่าทั้งสวนนะครับทั้งแปลงของท่านดร.กร สุขเกษมที่ได้ดูแลด้วย RD2551 เนี่ยคุณภาพได้แบบนี้นะครับได้แบบนี้เลยนะครับ แต่แปลงทางนี้เนื่องจากเป็นเขตของท่านดร.กรทั้งหมดเลยเราก็จะไม่มีแปลงเปรียบเทียบเหมือนแปลงที่2เมื่อสักครู่ที่ผมเปรียบเทียบให้ดูก็จะไม่มีความแตกต่างกันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับจะเห็นว่า ใบมีความเขียวเข้มพุ่มหนา ทำให้ยังไงก็คือสร้าง นะครับนี่ผมตอนนี้ผมกำลังอยู่ใกล้ๆน้องที่ control ควบคุม
1号水泵流量误差过大。
โดรนอยู่นะครับ น้องแพรเป็นไงวันนี้ทำงานที่ชัมบอนทำอะไรบ้างครับ
1号水泵流量误差过大。
ก็วันนี้มา พ่น RD2551 ที่สวนยางพารากับสวนสักค่ะ
อ๋อเคยมาทำอยู่เป็นประจำเป็นรอบการบินอยู่แล้วเนาะพัฒนาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับน้องแพรได้เห็นมีการกรีดยางในแปลง2แปลง1เห็นน้ำยางแล้วเป็นไงเยอะไหม
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เยอะค่ะ
เหรอ น้องแพรเป็นคนผสม น้ำลงในโดรนเองใช่ไหม
ใช่
ใช้ RD251 เพียงอย่างเดียวเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ที่ก็ผมก็ได้พูดคุยกับน้องที่ดูแลนะครับโดยการใช้ RD2551 เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับร่วมกับเทคโนโลยีของโดรนทั้งหมดนี้ก็คือการทำงานโดยการอำนวยการจากท่านดร.กร สุขเกษมนะครับ ครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชม มาดูนะครับการกรีดยางในไร่ของธนกรสุขเกษมนะครับเป็นผู้ดูแลแล้วก็เป็นผู้ที่กรีดยางนะครับอยู่ที่นี่มีความเชี่ยวชาญในการทำตรงนี้อยู่เดี๋ยวผมเบื้องต้นผมถามเบิร์ตก่อนกรีดยางที่เนี่ยน้ำยางเป็นยังไง
ไหลดี
ไหลดี
แล้วก็ยางหนักดี
หมายถึงมันมีน้ำหนักดี
ครับน้ำหนักดี
มวลน้ำหนักก็ถามคือเป็นราคาว่างั้นได้
ครับผม ครับเป็นราคา
การกรีดเนี่ยมันคือความยากง่ายในการกรีดเป็นยังไงกรีดง่ายไหม
นี่เปลือกยางเราจะนุ่มแล้วก็จะลื่นดีถ้าสัมผัสต้นยางแล้วเราจะรู้เลย
สัมผัสเรารู้เลย
ครับ
มันจะไม่กระด้างว่างั้นมันจะมีความยืดหยุ่นเวลาเรากรีดเรารู้เลย
มันจะไม่แข็งนะครับ ครับนั่นแหละครับ ครับผม เปลือกจะลื่นดีนุ่ม
เคยไปทำกรีดที่อื่นไหม
เคยอยู่เมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว
ความรู้สึกไม่เป็นอย่างนี้กรีดยากกว่าน้ำยางก็ไม่ได้อย่างนี้ด้วย
ครับต่างกัน ครับ
ที่นี่เองเบิร์ตก็รู้นะว่าเราใช้ RD251 เพียงอย่างเดียวนะในการดูแลที่นี่ถูกไหม
ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่เลยนี่
ปุ๋ยไม่ได้ใส่นี่คือเบิร์ตยืนยันเพราะว่าทำอยู่ที่นี่
ปุ๋ยเคมีไม่ได้มายุ่งเลยแบง
นี่ครับก็อยากจะให้เพื่อนๆเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรได้ศึกษานะครับได้รู้ด้วยกันว่า RD251 เนี่ยมีผลอย่างชัดเจนจริงครับไม่แน่จริงไม่นำเสนอนะครับนี่คือ RD251 โดยดร.กรสุขเกษมหลังจากนี้มาดูกันว่าที่เราพูดกันมาทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงบ้างเริ่มต้นเบิร์ตสาธิตนะครับ
สาธิตนะครับ
ครับผม ก็อยากให้กล้องมาใกล้ๆหน่อยครับ จะเห็นว่ามีน้ำยางซึมขึ้นมาอย่างทันทีนะครับยางซึมขึ้นมาเริ่มไหลแล้วครับเริ่มไหลแล้วกล้องเห็นชัดนะครับเริ่มไหลครับไหลลงมาทางนี้นะครับโอ้ดูจากเบิร์ดกรีดแล้วนี่ก็ไม่ได้ใช้กำลังมากมายเลย
ไม่ได้เปลือกมันลื่นมันนุ่มครับ
ใช้เทคนิค ที่เคยทำมาสบายๆนี่นะครับน้ำยางเริ่มมาแล้วครับเริ่มไหลแล้วครับหยด
ครับผม แล้วถ้าน้ำเลี้ยงจะออกน้อยครับใช้ยาตัวนี้นะครับน้ำเลี้ยงที่ในถ้วยจะมีน้อย
ก็คือจะเป็นตัวน้ำยาง
ครับผม
ทั้งหมดเลย
น้ำยางทั้งนั้นเลยน้ำเลี้ยงลำต้นเราจะออกน้อยมากน้อยมาก
ครับ
ครับผม
แล้วการแผลของต้นเนี่ยคือสมานตัวค่อนข้างเร็วใช่ไหมเบิร์ตไวด้วยนะแล้วรอยจากร่องรอยจากการกรีดเนี่ยเบิร์ตดูแล้วเป็นยังครับแผลเขานี่สวยงามไหม
ไว ไว แต่นี่พอใช้ได้ถ้าจะให้ดีมันต้องไม่มีรอยบาดแบบนี้มาก
อันนี้คือเป็นความสามารถของคนกรีด
ครับ
แต่
แล้วแต่ละคน
ละคนคือการแต่หมายถึงว่าแผลนี่เกิดการติดเชื้อหรือก็มันเป็นโรคพืชอะไรนี่ไม่มีเลย
ครับ ไม่มีครับไม่มี
มันคือสะอาด
ไม่มี
แต่ส่วนที่ ความสามารถคนกรีดลึกกรีดตื้นอันนั้นก็แล้วแต่คน
ครับ แล้วแต่คนแต่ขนาดนี้กำลัง
แต่ปกตินี่คือเบิร์ดไม่ได้กรีดต้นนี้
ไม่ได้กรีดครับ
คนอื่นกรีดก็เลยเป็นแต่ถ้าเป็นเบิร์ดกรีดเองนี่ก็คือจะเนียน
ครับ ครับนั่นเอง
เคยไปถ่ายของเบิร์ดกรีดนะเนียนแล้วก็จะทำให้แผลหายเร็วนี่ขนาดไม่เนียนนะแผลก็จะสมานเร็วมากเลย
ครับผม ครับ พวกเป็นแผลอย่างนี้นะมันก็ติดเองครับถ้าใช้
ครับ
RD นะครับ
ครับ
ถ้าเรามีเวลาเราทาก็ได้เอายา RD เราที่ครับที่อาจารย์เขาบอกครับ
RD2551 เนี่ย
ให้ทา
ใช่ทาแล้วหายเร็ว
ครับมันจะสมานเลย
RD2551 นี่มันมีผลกับยางอย่างเดียวไหมเบิร์ดเพราะว่าที่วุฒิได้เจอนี่ก็คือลดต้นทุนนะซีนะเห็น
ใช่ใช่
ใช่
ชัดเจนที่วุฒิบอกเมื่อกี้
ครับ
ลดต้นทุนแล้วเนี่ยผลผลิตเพิ่ม
เพิ่มครับ
ครับ
ถ้ารวมแล้วเนี่ยรายได้มันมา2ส่วนเลยนะรายได้คือรายเหลือจากต้นทุนที่จะต้องจ่ายเยอะก็คือเหลือ
ใช่ ใช่ ครับ
ครับ
ส่วนรายรับที่เพิ่มขึ้นจากที่เคยได้แบบเดิมเนาะนี่ก็เลยทำให้
เพิ่ม
มีความมั่นใจในสารนี้หลังจากศึกษาข้อมูลมาระดับหนึ่งหลังจากไปเห็นสวนของเพื่อนๆพี่ๆที่เขาใช้
ครับ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้มาใช้เองมั่นใจนะครับแล้วก็นี่ก็คือประจักษ์พยานนะครับภาพที่เห็นอยู่นี่ก็คือผลงานบอกกับช่องทัศกรว่าสวนที่เห็นอยู่ทั้งหมดในของคุณวุฒิเนี่ยไร่อ้อยเนี่ยใช้ RD2551 เพียงอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช้อย่างเดียวเลยครับ
ยืนยันตรงนี้ใช้อย่างเดียวเลย
ครับ
ไม่มีสารอื่น
ไม่มีครับ
ไม่มีปุ๋ยอื่นไม่มีอะไรเลย
ครับ
ลดต้นทุนเพิ่มผลกำไรเป็นคอนเซปต์ที่ทุกคนต้องการอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
ครับ
ครับ
ครับแล้วนอกจากเพิ่มผลผลิตเนี่ยแล้วรสชาติหรือว่าเขาเรียกว่าไงคุณภาพของผลไม้ไม่ว่าจะเป็นรสชาติของข้าวเองหรือข้าวโพดเองข้าวโพดเราคงไม่มีโอกาสได้ชิมเพราะมันเป็นอาหารสัตว์
ครับ อาหารสัตว์
ข้าวมีที่เห็นที่ประสบปัญหามานี่คือที่แรงที่ผ่านมานี่ของเขานี่มันจะเจอแรงเหมือนกันรีบข้าวครับมันจะเป็นที่ข้าวมันไม่เต่งตัวมันจะเยอะแต่ของเราอ่ะ ไม่เยอะมากมันก็พอมีเหมือนกันนะครับ
มีบ้าง
มีบ้างแต่ข้าวมันจะเต่งตัวกว่าที่สังเกตมานะครับที่เจอมากับตัวที่ลองใช้มามันก็จะเต่งกว่า
จะได้น้ำหนักเพิ่ม
ใช่ครับได้น้ำหนักได้เนื้อคือเมล็ดข้าวมันจะเต่งตัวครับมันไม่เครื่องรถเกี่ยวมันไม่เป่าออกเยอะมันเป็นรีบเยอะ
ครับ
จากประสบการณ์ที่น้องซีเขาไปดูแลมาหลายๆที่อ่ะมันมีเรียกว่าทิศทางในการเพิ่มผลผลิตใช่ไหมครับซี
ครับเพิ่มผลผลิตครับแล้วก็
เนื่องจากสาร RD2551 เนี่ยเขาไปช่วยในเรื่องของดิน
ใช่ ของดินของน้ำ
ของน้ำในระบบนิเวศทำให้มีคุณภาพพูดถึงฟื้นฟูให้เขามีอาหารที่เพียงพอ
ใช่ ใช่ไปแตกตัวธาตุ
ใช่
อาหารในดินนะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิด รอบแรกได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นรอบที่2เพิ่มขึ้นจนถึงขีดสุดที่เขาจะทำได้แต่ไม่ใช่ว่าจะ
ใช่ครับ
drop ลงเหมือนสารกระตุ้นถูกไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ก็คือ ผลงานแล้วก็เป็นประจักษ์พยานที่เห็นนะครับว่า ไม่ได้ใช้อย่างอื่นแล้วเป็นได้ขนาดนี้ในสภาพ ที่เมื่อสักครู่นี้วุฒิบอกว่าเข้าหน้าฝนฤดูฝนก็จริงแต่ตอนนี้เจอปัญหาเรื่องไม่มีฝนแต่อยู่ในช่วงฤดูฝน
แต่ว่า ฝนไม่ลง ฝนไม่ตก
ครับ
แต่ก็ยังทำให้ต้นพืชหรือว่าไร่ของวุฒิเองหรือคนที่ใช้ RD251 เองเนี่ยสามารถที่จะต่อสู้ได้กับสภาพอากาศไม่ว่าจะต่อสู้กับเรื่องของโรคแมลงก็ได้
ผ่าน นะ
ครับ
ครับ
แล้วที่สำคัญเขาเรียกว่ามลภาวะที่ดีไม่เป็นพิษ
ใช่
ครับ
ใช่นะเพราะว่าวันนี้น้องซีเองกับทีมงานน้องตีจะใช้โดรนในการบินเพราะถ้าเป็นพิษเนี่ย
ครับ
มีปัญหาแน่นอนใช่
ใช่
ครับ
ไหมครับ ทางมูลที่ดร.กรก็
ดี
ยินดีนะครับที่จะให้ข้อมูลให้ความช่วยเหลือแนะนำในการทำเกษตรอย่างยั่งยืนกับพี่น้องเกษตรกรช่องทางการติดต่อของท่านดร.กรของมูลนิธิเราเนี่ยมีช่องทางไหนบ้างครับน้องซี
ครับ มีทาง YouTube ครับดร.กร สุขเกษมครับ
ครับ Facebook ก็ดร.กรสุขเกษมเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็มีเป็นเบอร์โทรศัพท์
แล้วก็มี เบอร์ โทรศัพท์ครับ
ก็เป็น086ครับ328 0914เบอร์นี้ใช่ไหมครับซีที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรเป็นยังไง
ปรึกษาได้ครับทางเบอร์นี้ครับ
ครับก็ใครที่ทำสวนไม่สำเร็จหรือทำแล้วเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีมัน ไม่เรียกว่ามันไม่ยั่งยืนในการทำเกษตร
ครับ
สามารถที่จะทำให้ พี่น้องเกษตรกรสามารถทำเกษตรได้อย่างยั่งยืนเดี๋ยววันนี้เราจะให้วุฒิพาไปชมสวนแล้วก็ทำการบินโดรนด้วยเพื่อการดูแลครับเดี๋ยวไปติดตามงานกันครับผมครับ
ครับ ครับ
ครับ
เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr.Gonเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกล่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr.Gonเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มีเลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มีเลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้า เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr.Gonเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกิน